สวัสดีครับผมทุกท่านครับ นี้จะมาทำการเช็ครถครับช่วงล่าง มันมีเสียง กึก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 ไม่รู้มันเป็นไรเนาะต้องเช็คดูครับ เนี่ยแม่แรง โอเคครับ เดี๋ยวใช้แม่แรงนะครับจะ ทำการขันแม่แรงมากับรถครับเนี่ย โอเคมาติดตามกันเลยครับ สรุปแล้วยางกันโคลงครับ เดี๋ยวเราก็เช็คไอ้ตัวนี้ด้วยฮะโช้คยังอยู่เบ้าอยู่ข้างบนอยู่เนาะ ทีแรกนึกว่ามันจะแตก เรียบร้อยครับ
โอ้ย
ฉีดฮะ มันเข่าสนิมเนาะ มีน็อตหกเหลี่ยมครับนะเห็นไหมครับ แล้วก็หมุนออกมาเลยน็อตตัวนั้น ติดกับโช้คครับ นี่ครับผม เปลี่ยน
รุ่นสอง พันไหนก็บอกเขาไปแต่ตัวนี้ตัวหนึ่งอันตัวนี้สองตัวนี้สองตัวตัวนี้สองตัว
อ่าฮะ อ่าฮะ
เป็นสี่ตัว
โอเคอันนี้
อันนี้ตองสามก็ได้ตองห้าก็ได้แล้วแต่
ตองไหนดีตองไหนดี
กำลังเงิน
ตองไหนดีคุณพี่
ผ่านไรหนึ่งรถไม่มีจอดเลย
ตองไหนดี
ตองไหนดีตองห้าดี
โอเคนี่ครับผมเปลี่ยน ไม้กันโคลงเนาะ
พยางกันโคลง
กับยางกันโคลงฮะถือว่ามันโคลงเคงเสียงกึกกักกึกกักเวลาวิ่งเนาะ ทีแรกนึกว่าแหลกมันไม่ใช่ฮะโอเคครับนี่ครับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับตัวนี้ ก็สองตัวนี้ก็สอง
อย่างละสองก็ทั้งหมดสี่ตัว
โอเคครับ
อันนี้อันนี้สองอันนี้สองก็เป็นสี่ตัวนี้ตัวละ
ครับ
ไม่เกินแปดสิบบาท
โอเค
ตัวนี้ตองสามก็สามร้อยกว่าบาทถ้าตองห้าก็เจ็ดร้อยห้าสิบ
โอ โอเคครับลูกพี่โอเค นี่ครับ มันติดกับโช้คครับนี่ติดกับตัวกันโคลงฮะนี่มันเสียเห็นไหมฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปซื้อก่อน
เอาอะไรมานำบ่นี่
นี่ไง
บ่บ้านบ่มาอะไรขาแรงที่เดียวเนี่ยบ่กลับเลยรถ
อ่า กำลัง เดินไปซื้ออะไรวิ่งไปซื้ออะไรครับเหมารถพิเศษไป <laughs> ร้านหนึ่งเปิดบ่มันนี่
สิเหลือบ่มีเงินซื้อบ่
เออ
เออ
นี่ครับ โอเคฮะ
แต่ป้าเขาตายเกี่ยวเดียวเขาเรียกเขาไม่ตายดูด้วยนะ
โอ้มีอย่างสิฝากถึงประยุทธ์บ่
นะ
<laughs> โอเคถือใจหลายนี่ครับของเก่า นี่ส่วนนี้ก็มีสองตัวเนาะซื้อมาใหม่ครับตัวละห้าสิบบาทครับนี่ สองตัว นี่ตัวละห้าสิบบาท อ่า นี่ อันนี้ก็ลูกหมากกันโคลงเขาเรียกนะครับผม นี่ซื้อมาสองตัวตองสาม ไอตัวนี้ ราคา เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะดูบินนะฮะ นี่ครับ ราคาบิน นี่ ราคาสองร้อยหกสิบบาทคู่หนึ่ง นี่ครับประหยัดประหยัดนะครับตองสามถ้าตองห้านี่ก็เจ็ดร้อยกว่าบาทนะไอตัวนี้นะ นะครับ หมุนออกครับยาง ลูกหมากกันโคลงครับตัวนี้ มีอยู่สองตัวฝั่งละตัว ซ้ายขวานะฮะเปลี่ยนวันนี้สองตัวเลย แล้วก็ลูกยางกันโคลง ฝั่งนี่ฝั่งซ้ายครับเหมือนกันแหละครับซ้ายขวาก็ เนี่ย อือฮะ นี่ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ครับผมกันโคลงเวลารถเราโยกโคลงเคงโคลงเคงอ่ะ ตัวนี้มันจะทำให้รถเรานิ่มเหมือนกัน ล้อสองฝั่งนะฮะ นะ นี่ นะครับ เสียงมันเวลานั้นลงก็เสียงกึกกึกกึกเหมือนกันนะครับ แต่เวลาขึ้นเนี่ยก็ตามปกติมันจะมีอีทแอดอีทแอดแต่มันไม่มีนะตัวนี้แปลกมากเลยงวดนี้มันแบบกึกเลย เหมือนกับว่าเหล็กต่อเหล็กมันดันกันนะ นี่นี่ฮะ ลูกยางกันโคลงฮะตัวนี้มันหลวมฮะนี่มันหลวม มันหมุนได้เห็นไหมนี่นี่ นี่ เปลี่ยนตัวนี้นะครับหนึ่งตัวฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เปลี่ยนแต่คนนี้เห็นไหมหนีบมือเลยครับนี่ ต้องทำเอาแน่นๆนะครับเอาล้อไปรองด้วยครับเพราะความแน่นหนาเนี่ยฮะช่วยสองแรงเลย ฉะนั้นความปลอดภัยเนาะ ครับผม ต้องปลอดภัยครับ นี่ครับ เปลี่ยนออกมาแล้ว นี่เห็นไหมครับ น็อตยังหมุนเข้าไปในให้มันชิดนะครับ ตัวนี้ครับ นะฮะ กันโคลงตัวนี้ฮะ เสร็จแล้วครับผม หมุนน็อตสี่ตัวออกมาแล้วก็ตัดครึ่งเนี้ย เนี่ย เนี่ยเรามาผ่าเอาเองนะอย่างเงี้ย เห็นไหม ตามปกติมันจะตันหมดเลยมันจะไม่มีเราก็มาผ่าเอาเนาะ เนี่ยมาผ่าให้เป็นอย่างเงี้ยมาตัดครึ่งเอาแบบนี้แล้วเราก็เข้า เหล็กกันโคลงเลยครับลูกยางตัวนี้นี่เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เนี่ย สึกหมดแล้วครับเนี่ยโอ้ยแน่น นี่ครับใส่เหล็กแล้วครับ นะฮะ เสร็จแล้ว ฝั่งนี้ ขวาซ้าย เปลี่ยนออกมาแล้วครับนี่
เอาของใส่ให้เลย
ฮะ
เอาใส่ตัวนี้ให้
โอเค ฝั่งซ้ายเสร็จแล้วครับนี่หมากันโคลงนี่ครับผมนี่เปลี่ยนตัวนี้วันนี้ เสร็จแล้วครับหมุนน็อตแน่นแล้วปึ๊บ ส่วนลูกยางกันโคลงก็เรียบร้อยมีสองตัว นี่ใหม่กิ้งใหม่เลยครับผม โอเคเรียบร้อยครับของใหม่ เงาวับ เรียบร้อยครับ คราวนี้ก็ ขันล้อแล้วครับ ง่ายมากเพราะเราไม่ได้ทำเองนะฮะ <laughs> คนทำ เอ่อเรียบร้อยแน่นเนาะ นี่เรียบร้อยครับฝั่งขวาเสร็จแล้ว ตัวใหม่นิ่งเลย นี่ครับที่เปลี่ยนนะครับผมลูกยางกันโคลง นี่เสร็จแล้ว นี่ตัวนี้ครับ ตัวละห้าสิบบาทครับลูกยางกันโคลง ไอตัวนี้ก็สองร้อยกว่าบาทเนาะตามบินเลยเนี่ย เรียบร้อยแล้ว ก็เปลี่ยนตัวนี้ก็คู่หนึ่ง ซ้ายขวา เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันคู่หนึ่งนะครับผม มีอยู่สองตัว อ่านี่เรียบร้อยครับ อ่า อ่า นี่นี่ไงครับนี่เห็นไหม มันเสียเห็นไหมจริงๆมันจะฝืดมากเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันแตกหมดแล้วครับนี่ลูกยางแตกหมดเนี่ย เห็นไหมครับ ลูกยางแตกหมดเลยเห็นไหมเนี่ย นี่ครับเปลี่ยนครับโอเคครับเรียบร้อยครับ อ่า นี่ ขวาก็เรียบร้อยครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม วันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับเพื่อไม่พลาดการติดตาม ในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ